สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ อันหัวหัวหน้าจรยนะคะ ลงลงจากเจ้าแคท เจ้าแคทยังไม่ได้ดับเครื่องนะ เอาไปอีกแล้วอ่ะ ขึ้นคันนี้แหละค่ะ เพราะว่าวันนี้พี่ชายไม่ได้เข้างานนะคะ พี่ชายวันนี้ไปไปดูนา อืม พี่ชายบอกว่าพี่ชายไปดูนา หัวหน้าจรยก็ อ่า เอาเขาจะไปนี่คือเก่าแล้วว่ะตา
กัดกัน
โอ้
เริ่มเป็นรูปหัวใจครับ
<laughs> ป๋าป๋าว่าทำเป็นรูปหัวใจ โอ้ย
หัวใจเจือ
ทำไมแต่คนแก่เซลอะ
อะไรพูดนะพอพอเองหัวใจอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องมาถ่ายฝั่งนู้นให้เห็นสระเลย
ฮะ
ถ่ายฝั่งนู้นให้
ตรงนั้นมันก็ติดกองดินดิ อันติดกองดิน เอาคุณ ก็ยืนตรงนั้นสิ
ว้า
อ่ะยืนเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ เร็ว เว้ย
ไปถ่ายทางนู้นมันจะเห็นรูปสระเลยไง
มันจะไม่เห็นแขนมันนะดิ
เอ๊ะ
โอ้ยเนาะพี่น้องค่ะเบิ่งมีการมาตั้งอ่า ตั้งแขนซ้อนกันจังสี่เพิ่นว่าป๋าเยยกับแซวว่าเป็นรูปหัวใจเพิ่นนะ เอาสิว่าเห็นก็ว่าเห็นเขาเฮ็ดมาแล้วเฮาก็เฮ็ดหาให้เขาซะฝุ่นมืดตึบมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะฝนก็สิมาพองเลยโอ้ย เดี๋ยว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  หามองเหยียบหามองยืนกัน ไหนอ่ะโอ้ มันย้อนแสงตัว เดี๋ยวกันเด้อพี่น้องค่ะ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวกันนะ อ่ะ หนึ่งสอง หัวหน้าโจ้เจ้าเฮ็ดหยังดอกเนาะ
ถ่ายอย่างนี้ก็ได้ดิเห็นหมดนี่
ฮะ ตรงนั้นเห็นแต่มันไม่เห็นสาข้างล่างไง มันไม่เห็นสาข้างล่าง เสียงป่าห้องก็ดึมดำดึมดำแล้วพี่น้อง ไหนเด้อ นี่นะ เห็นไหม มันต้อง
พอดีเนี่ย
ยกสูงๆกัน
เนี่ยพอดีเนี่ย
ยกสูงๆกันนะครับ เอา เป็นยังไง เอฟ ซี ทรง ทรงเป็นตาคือบ่ ฮะเขาเฮ็ดให้แล้วเฮากับไทยเขาแน่เนาะ อัน หนึ่งสองสาม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดออกแล้วจะพึ่ง จะพึ่งสิมายืนนี้ เดี๋ยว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  เอฟ ซี เอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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 ตกจากเสาหลักนี่เดี๋ยวโอ้ยนี่แหละพี่น้องค่ะโอเคเลย เออ ช็อตเด็ดเด็ดนี่แหละพี่น้องค่ะสวยงามบ่ละบัดห้าเนี่ยงามบ่งามก็เอาจังสี่ละเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อนนะ โอ้โห ช็อตไดเด็ดว่ามา เพิ่น โอ้ย จะมาโดนใจ เอฟ ซี ท่ะเนาะพี่น้องค่ะ อ่าอ่าขอมุมนี้จังหน่อยเบิ้ง มุมนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันเด้อหนึ่ง อ้าว เนี่ย โอ้ยเห็ดหาเนาะพี่น้องค่ะนี่เขาก็สิส่งงานไปกับรูปนี้ <laughs> เอารูปนี้ส่งงานเลยเนาะพี่น้องค่ะ อืม ข่อยให้ใจเจ้าเบิดแล้วเด้อสานี่เด้อ <laughs> โอ้ perfect ค่ะ perfect perfect เอา ไปใส่อีกล่ะไปใส่อีกนะ ปุ่นเขามาตั้งไว้เฮาแล้วเขาก็ย่างไปแล้วพี่น้องค่ะ ไปนะ เอา เอาเสาแข้งหัวตะปูไว้เด้อ เสาแข้งหัวตะปูไว้เด้อ โอ้ เดี๋ยวมอไซค์เพิ่นมอไซค์เพิ่น มอไซค์ มอไซค์ โอ้ย ฝนไปพี่น้องพี่มืดมาแล้วค่ะเสร็จงานปั๊บฝนมาเลยมาเอาฝนเทลงมากับเทลงมาโลดค่ะเนาะค่ะ อ่ะหนูมายืนนี่หนูมายืนตรงนี้เดี๋ยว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 ป้าถ่ายรูปให้แล้วเนี่ยคนเก่งแล้ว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 ลูกแล้ว เร็ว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  คน เขาพากันยางไปใส่ละไอ้ อุ้ย ก็ออกมาให้ผลก่อน โอ้ รีวิวสะให้เบิ่งแล้วอ่ะทีนี้ไปเบิ่งหัวหน้าจอยเห็นหยัง ป้าเห็นหยัง
เจนนี่ครับ
โอ้ ไอเชอรี่ไอเชอรี่พะติพุ่นเดทั้งหลังพุ่นเดนั่นน่ะนั่นน่ะร้อยดากตุ้มปุงนั่นน่ะ นี่ เห็นบ่นั่นน่ะ ยิบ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  ไปยิบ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  มันอยู่ในปากทอนเดี๋ยว
มาทัดด้วยจูน้องรุ่นโฟมาเลย ตอนปีไทยเคยรถรถได้เลยหนู
เพราะนั่นเดนั่นเดอยู่ทั้งหลังนั่นเดนั่นล่ะ
เออ เอาไปปล่อยเอาไปเลี้ยง
บ่เนา นั่นล่ะเอาไปโลดเอาไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด
มันไอ้นกกระปูตาแดงมันลักกินเบิด
นกกระปูตาแดง
ไอ้เด้อ
กะแนวมันมักเนาะ
ไอ้นี่มอไซค์บ่ล่ะมอไซค์ก็บ่ได้เบิ่งคนเด้นั่น อ๋อ
เออเขาติดให้อยู่ดอก
แซ่อู้ทานี่ยุ่มเรนนู่ นู่เวียนู่
ดูความเป็น เนี่ยนะมันทำทำตัวไม่ทำตัวมวยเลยนกปากยาวนะกินจนหมดอ่ะ
គេថាបើលើទេ ไปทำไม จ้าโอ้กินเก็บมากูเคยไปดู
ปิดตัวจับปิดแรง เออเบิด
หมดดินแล้ว
จับเป็น
โอ้ยรถข้างหลังเด้อ
แม่
แล้วมันขี่ไปขี่มาเห็นอย่างละแม่นวะ
เขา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 ซ่อม
พอแล้วพอแล้ว
ว่ารถน้ำแข็งอะไรวิ่งไง มันฟา
อ๋อ
รถกระแดมากพ่อ ไอ้ยะ
คุณเจียงวัด
เออ
เจียงวัดที่บ้านได้อ่าบ้านได้ไหม เครื่องนก
ไปละเรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ งานสระเกษตรซับเรียบร้อยเปิดน้ำไว้แล้ว ดินนี่ก็กองไว้สิเหรอ
นาต้องดึงมาโชว์นี่ปุ๊บหายไปเลย
อีคักดอก นั่นนะ เสร็จสับเรียบร้อย
ฝนตกแล้วครับล้างรถไม่ได้ แข่งกันเทวดา
<laughs> ให้เทวดาล้างให้ก่อน
แม่น
ให้เทวดาล้างให้ก่อน
ครับโจทย์ไหนไป
เราไอ้เก็บไอ้ไอ้
อะไร ไออะไร ไออะไรคะ
เก็บไอ้ ไอ้คนเยอะเลย
<coughs> ก้อยเพิ่นแล้ว ต้มได้ก็เอามาก้อยแล้วป๋า <laughs>
บ่ได้ครับโอ้ ยของอนุรักษ์
อ้าว ป้านั่นแหละ
ศูนย์พันแล้ว
โอ้
มีแห้งเด้อรถไถเด้อรถไถเด้อ
โอ้ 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 กินขาดค่ะแต่นี่ โอเคค่ะ bye bye ไปพร้อมๆกับรถรอนี่แหละเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วพบพ้อกันใหม่เด้อ สวัสดีจ้า